สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมสดนำชัยในสดนำชัย Zoo Story เช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่าถึงเรื่องสัตว์เลี้ยงของผมนะครับว่าราคาเท่าไหร่กันบ้างครับผม ตัวเล็กที่อยู่ในมือผมนะครับนี่คือลิงมาโมเสสนะครับผมตัวนี้เป็น common มาโมเสสหูขาว ซึ่งราคากลางนะครับราคากลางนะครับอาจจะมีถูกหรือแพงกว่านี้นิดหน่อยนะครับแต่ราคาที่ทุกๆคนรู้ก็คือตัวผู้ประมาณ 30,000 บาท ตัวเมียนี่ 35,000 บาทนะครับซึ่งเป็นราคาที่ ในอินเทอร์เน็ตหรือว่าราคาส่วนกลางเขาจะพูดกันอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งอาจจะมีราคาส่งราคา เพื่อนราคา คนถูกใจคุยถูกคอนั้นอันนั้นละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับมันจะมีมาโมเสสหูดำกับหูขาวใช่ไหมครับหูดำเนี่ยอาจจะแพงกว่าประมาณสัก 5,000 บาทครับด้วยความที่มันอาจจะมีน้อยกว่าในไทยคนทำน้อยกว่านะครับผมก็มองว่าก็ดูดีดูเท่ไปอีกแบบนะครับสำหรับมาโมเสสหูดำนะครับส่วนของผมนี่เป็นมาโมเสสหูขาวนะครับซึ่งก็มีลักษณะ ที่คล้ายกันมากครับต่างกันแค่หูก็คือต้องดูดอทดอทครับดอท มานี่เร็ว <laughs> ไม่มานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูหูขาวก็จะเป็นหูขาวมีพู่ออกมาจากหูแบบนี้นะครับเป็นมัดแกะสีขาวหูดำก็จะมีมัดแกะสีดำนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับทุกคนขนาดตัวก็ไล่ๆกันครับ แล้วก็ถามว่าเลี้ยงยากไหมนะครับเลี้ยงยากครับนะครับยากสำหรับคนที่ ไม่ได้รักไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายนะครับแค่คิดอยากจะเลี้ยงนะยากนะครับแต่ว่าถ้าคนที่พร้อมจะเลี้ยงครับอยากจะเลี้ยงรักสัตว์อยู่แล้วมีประสบการณ์เลี้ยงอยู่แล้วก็ไม่ยากครับผมก็คือเหมือนเลี้ยงทารกสัตว์ทั่วไปครับมาก็ที่ส่วนของมาคอนะครับคือคริสกับซันซันนะครับคริสเนี่ยเป็น สายพันธุ์ฮาเลควินมาคอลนะครับฮาเลควินมาจากอะไรฮาเลควินมาจากคุณพ่อนะครับของคริสนะครับคุณพ่อเป็น Green Wing นะครับ Green Wings แล้วก็คุณแม่เขาเนี่ยเป็น Blue Gold นะครับลูกออกมาก็จะเป็นฮาเลควินนะครับซึ่งจะมีลักษณะที่หลังเนี่ยเป็นสีน้ำเงินอมเขียวนะครับมีความคล้าย Green Wing ผสม Blue Gold นั่นแหละครับแล้วก็ส่วนท้องเนี่ยจะเป็นสีแดงส้มนะครับ ด้วยความที่สีแดงของ Green Wing ผสมกับสีเหลืองของ Blue Gold นะครับก็จะออกเป็นแดงอมส้มนิดหน่อยนะครับแต่จะออกเป็นแดงซะมากกว่านะครับแล้วแต่ตัวไปนะครับเพราะลูกครึ่งเนี่ยมีเสน่ห์ก็คือ จะได้พ่อมากพ่อน้อยกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปนะครับก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับนั่นคือเสน่ห์ของลูกครึ่งนะครับส่วนซันซันเนี่ยซันซันเป็นตัวผู้นะครับ เป็นแคทเธอรีนามาคอลครับแคทเธอรีนามาคอลเนี่ย จะเป็นลูกครึ่งคุณพ่อเขาจะเป็น สกาเลตครับสกาเลตมาคอลส่วนแม่เขาเนี่ยจะเป็น Blue and Gold มาคอลเช่นกันนะครับซันซันเนี่ยจะมีโครงเขาหน้าเนี่ยคล้ายไปทาง สกาเลตนะครับ แต่อกเป็นสีส้มนะครับจะไม่ได้มีหลากหลายสีมากนะครับแต่ก็จะมีเปลือกที่หัวนะครับ mark ที่หัวที่เป็นแดงๆนะครับอาจจะมีส่วนผสมนะครับทั้งพ่อทั้งแม่นะครับประปรายกันแล้วแต่ตัวเช่นกันนะครับลูกครึ่งอย่างที่บอกว่ามีความหลากหลายนะครับนั่นคือเสน่ห์ของลูกครึ่งนะครับส่วนราคานะครับราคากลางนะครับทุกคนหลายคนอาจจะบอกถูกกว่านี้แพงกว่านี้นะครับราคากลางฮาเลควิน45 วันจะอยู่ประมาณ 80,000 ถึง 85,000 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็น แคทลีน่าเนี่ยจะแพงกว่าหน่อยนะครับเพราะว่าพ่อเขาราคาแพงนะครับสกาเลตจะแพงกว่าก็จะอยู่ประมาณที่ 120,000 ถึง 150,000 บาทแล้วแต่นะครับว่าคุณซื้อยังไงคุณซื้ออายุน้อย พร้อมรับความเสี่ยงนะครับคุณซื้ออายุมากหน่อยขนคลุมก็จะแพงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับพร้อมฝึกก็จะอีกราคาหนึ่งนั่นนะครับแล้วแต่คุณจะตกลงกับผู้ขายนะเพราะว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันมี detail ที่ ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนครับทุกคนนะครับถ้าจะพูดถึงราคาก็ได้แค่ประมาณนะครับก็คือราคาตลาดประมาณนี้นะครับแล้วคริสซันซันเลี้ยงยากไหมเช่นเคยครับถ้าคุณมีประสบการณ์หรือว่าคุณมีความรักที่จะ เลี้ยงมันนะครับให้ศึกษาก่อนนะทุกคนผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้การที่จะเลี้ยงสัตว์ให้ศึกษาก่อนค่อยเลี้ยงนะครับไม่ใช่เลี้ยงไปด้วยแล้วค่อยมาถามคนซื้อทุกอนูนะครับเรายินดีที่จะตอบครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ย เราไม่ได้รู้สึกว่าหงุดหงิดหรอกครับแต่เราหงุดหงิดอ่ะเราไม่ได้หงุดหงิดว่าคุณซื้อไปแล้วคุณถามเราบ่อยนะแต่มันบ่งบอกว่าคุณไม่ศึกษาอะไรเลยเหรอในการซื้อนะครับทุกคนอันนี้เป็นผมอยากจะบอกเพื่อนๆอันนี้ไม่ได้ว่านะแต่ผมอยากจะบอกเป็นแนวทางว่าต้องศึกษาก่อนนะครับ ดู YouTube ทุกวันนี้ YouTube มีเยอะมากครับเลี้ยงยังไงนะในช่องสดนำชัย Channel สดนำชัยสตอรี่ สด อะไรนั่นนะครับสดนำชัยต่างๆนะครับลองไปหาดูนะหรือว่าช่องของพี่ๆอื่นๆก็มีเหมือนกันนะครับจะมีบอกว่าเลี้ยงยังไงป้อนยังไงอุณหภูมิยังไงนะครับ detail ค่อนข้างชัดเจนมากในแต่ละคลิปทุกคนลองไปหาดูก่อนศึกษาให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับเอาจนแบบว่า โอเคแน่นแล้วนะครับค่อยตัดสินใจซื้อถามตัวเองว่าพร้อมหรือเปล่าอายุไขเขาเท่าไหร่นะครับพื้นที่พอไหมนะเพื่อนบ้านเป็นยังไงนะครับถ้าคุณไม่อยู่ใครจะดูให้นะครับคุณจะเลี้ยงเขาแบบไหนนะครับนกคุณจะเลี้ยงแบบไหนเลี้ยงขังเลี้ยงถิบปีกนะครับหรือว่าเลี้ยงแบบปล่อยบินอิสระคุณต้องวางแผนนะครับถ้าคุณจะเลี้ยงขังโอเคครับคุณก็ต้องเลี้ยงอยู่ในกรงแล้วก็เป็นกรงที่มีขนาดที่พอเหมาะที่เขาจะสามารถบินได้นะครับสามารถที่จะเล่นได้ไม่เครียดนะครับมีสภาพแวดล้อมที่ดีมีแสงแดดเข้าถึงนะครับไม่โดนฝนเกินไปไม่โดนแดดจนเกินควรนะครับคุณต้องคำนึงคุณต้องลองไปศึกษาคุณฟังผมอย่างนี้อาจจะรู้สึกว่ายากหรือว่าอาจจะรู้สึกว่ายุ่งยากนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะ มันก็คล้ายๆคนนั่นแหละครับร้อนมากก็ไม่ดีหนาวมากก็ไม่ดีนะครับให้เขาอยู่สบายนั่นแหละครับง่ายๆแค่นั้นเองเลยนะครับอยู่สบายยังไงคนก็ไปดูธรรมชาติของเขาสัตว์แต่ละชนิดเป็นยังไงสัตว์เมืองหนาวสัตว์เมืองร้อนสัตว์เมืองหนาวก็จะอยู่ร้อนไม่ค่อยได้สัตว์เมืองร้อนก็จะอยู่หนาวไม่ค่อยได้แต่โชคดีที่นกเนี่ยเป็นสัตว์เมืองร้อนนะครับร้อนชื้นเหมือนประเทศเราเราก็สามารถที่จะเลี้ยงดูได้ไม่ยากสักเท่าไหร่นักนะครับลิงก็เช่นกันครับนะครับลิงก็เช่นกัน คุณจะเลี้ยงยังไงส่วนมากแล้วลิงก็จะเลี้ยง ให้เชื่องนะครับหรือว่าคุณจะเลี้ยงทำพันธุ์คุณก็อาจจะเอาไซส์ใหญ่หน่อยไม่ต้องเอาเด็กมากนะครับไม่ต้องมาอนุบาลมากนะครับเลี้ยงแล้วก็ วางแผนชีวิตให้เขาเหมือนมีลูกนั่นแหละครับว่าจะให้เขาเป็นยังไงถ้าจะเชื่อง จะคุณจะเลี้ยงปล่อยเหมือนผมเนี่ยผมชอบเลี้ยงสัตว์ปล่อยผมก็หนึ่งผมก็ต้อง คอยระแวดระวังให้มากขึ้นนะครับแล้วก็พยายามสอนทักษะต่างๆให้เขาสอนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า ไปสอนแบบทหารนะครับคือจริงๆแล้วประสบการณ์มันมีอยู่รอบตัวนั่นแหละครับที่เขาจะสามารถที่จะรับรู้มาได้เขาจะสามารถที่จะเรียนรู้มาได้โดยธรรมชาติสัตว์มีสัญชาตญาณที่จะเรียนรู้อยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าคุณขังเขามาตลอดเนี่ย10 ปีเนี่ยอยู่ดีคุณปล่อยเขาออกมา เขาจะรู้ได้ไงว่านี่ร้อนเขาจะรู้ได้นี้ว่านี่ตกเขาจะรู้ได้นี้ว่านี้น่ากลัวอันนี้ใกล้ได้อันนี้ใกล้ไม่ได้เขาก็ไม่รู้หรอกครับเขาก็เหมือนเด็กที่โดนเลี้ยงแบบไข่ในหินนะครับเขาก็จะไม่สามารถที่จะรู้ประสบการณ์นั้นได้แต่พอเลี้ยงปล่อยเนี่ย คุณก็ต้องดูเขาครับช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ยากมากที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นนกบินอิสระหรือเลี้ยงลิงวิ่งอิสระนะครับยากทั้งหมดนะครับคือคุณจะต้องดูแลเขาว่าเขาจะเรียนรู้อะไรเหมือนเด็กที่ต้องอยู่ในสายตาเราเลี้ยงเหมือนฝรั่งนะครับที่ฝรั่งเลี้ยงเด็กให้เขารู้ว่าเนี่ยล้มนะอันนี้กระโดดเจ็บนะอันนี้ลงไปนี่คือตกนะครับ เขาจะเรียนรู้จากรุ่นพี่จากเราไปจับแล้วอุ้ยเราร้อนเนี่ยมันก็ตกใจแหละถ้าสมมติเราอะไรที่เขาไปจับแล้วเราไม่อยากเขาจับให้เราบอกว่าอุ้ยยาไม่หรืออะไรเสียงดังๆนะครับแล้วพอเขารู้ปุ๊บเขาจะรู้สึกด้วยตัวเขาเองด้วยสัญชาตญาณเขาเองว่ามันไม่ควรนะครับแต่ลิงก็ดื้อหน่อยนะนกก็ดื้อเหมือนกัน นะครับทุกคน ศึกษาให้มากครับนะครับเลี้ยงปล่อยบินเลี้ยงปล่อยวิ่งเนี่ยอันตรายครับอันตรายแต่มันก็แฟร์สำหรับเขานะในความรู้สึกผมนะไม่รู้ว่าผิดหรือถูกผมมีความรู้สึกว่ามันแฟร์ครับมันแฟร์ที่เขาจะสามารถใช้ชีวิตเขาได้ครึ่งหนึ่ง นะครับ เราเอาเขามาเลี้ยงเนี่ย ให้กินก็ได้กินให้วิ่งก็ได้วิ่งให้บินก็ได้บินไม่ให้วิ่งก็ไม่ได้วิ่งไม่ให้บินก็ไม่ได้บินนะครับมันสุดแท้สุดแล้วแต่คุณเลยนะครับฉะนั้นแล้วคุณก็ต้อง ใส่ใจเขานิดนึงครับถ้าคุณเลี้ยงขังในกรงคุณมีอะไรให้เขาเล่นไหมนะครับคุณมีสภาพแวดล้อมที่เขาจะ มีความสุขพอหรือเปล่าโอเคเขาชินได้แหละถ้าคุณอยู่ในกรงกว้างไม่ได้วิ่งเขาก็อาจจะเล่นกันเองแต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหเลี้ยงขัง 100% ไม่เคยเล่นเขาเลยนะครับอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งเรียกชื่อไม่ถึง10 ครั้งนะครับแล้วก็ไม่มีเพื่อนเลยถ้าคุณเลี้ยงแล้วคุณไม่มีเวลาให้เขานะครับ แนะนำให้เลี้ยง2ตัวนะครับนะให้เขาเป็นเพื่อนกันหน่อยนะครับอย่าเห็นแก่ตัวว่าโอ๊ยตัวเดียว ก็ไม่ไหวแล้ว2ตัวไม่ไหวหรอกคุณถามเขาหน่อยว่าเขาไหวไหมเขาอยู่คนเดียวเขาไหวไหมไม่ใช่แค่ว่าคุณออกไปข้างนอกนะคุณไปทำงานกลับมาคุณเหนื่อยแล้วคุณนอนดูทีวีเล่นโทรศัพท์อยู่กับแฟนจบนะครับลิงหรือว่านกก็อยู่ในกรงไปของมึงไป เลี้ยงตัวเดียวเลี้ยง2ตัวไม่ไหวหรอก ถ้า2ตัวไม่ไหวต้องไม่เลี้ยงตั้งแต่ทีแรกนะครับคุณต้องไหวครับคุณต้องรับผิดชอบเขาด้วยการที่เราคุณจะไปขังสัตว์ชนิดหนึ่งอ่ะอยู่ในกรงเดียวแล้วไม่มีเพื่อนเลยคุณก็ไม่ได้เล่นกับเขาคุณไม่ได้เป็นเพื่อนเขาเพียงพอ แล้วคุณยังจะขังเขาตัวเดียวอีกคุณลองนึกดูนะครับนึกดูให้ดีนะครับ นึกให้ดีนะครับเหมือนผมเนี่ยผมก็ไม่ได้มีตังค์นะครับทุกคนนะครับแต่ด้วยความที่ ผมมีเขาแล้วเนี่ยนะครับผมก็ต้องพยายามรับผิดชอบชีวิตเขาเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนผมนะครับ บางคนก็พูดว่ามันก็แค่สัตว์วะ บางคนก็แค่สัตว์วะจะไปอะไรกับมันนักหนา ครับ คนเลี้ยงสัตว์ไม่เหมือนกันคนเลี้ยงสัตว์บางคนเลี้ยงเหมือนเพื่อนนะครับบางคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเหมือนเพื่อนบางคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเหมือน เพื่อนเหมือนเพื่อนสนิทเพื่อนไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนเห็นคนเลี้ยงสัตว์แล้วสัตว์ตายร้องไห้ รู้สึกว่าร้องไห้ทำไมวะก็เพราะคุณเลี้ยงแบบเพื่อนไม่สนิทไงคุณเลยไม่ร้องไห้ นะครับแต่เขาคนที่ร้องไห้คือเขาเลี้ยงแบบเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทตายก็เลยต้องร้องไห้นั่นนะครับมันต่างกันออกไปนะครับทัศนคติในการเลี้ยงดูมันต่างกันออกไปนะครับไม่ว่ากันแต่ว่า ให้ทางเลือกเขานิดนึงจะเลี้ยงไว้ตัวเดียวขัง กรงใหญ่หน่อยนะครับมีของให้เขาเล่นมีสภาพแวดล้อมที่ดี นะครับ ไม่มีแสงแดดเลี้ยงในคอนโดมิเนียมก็ใช้หลอด UVA UVB ว่ากันไปนะครับทุกคนนะครับศึกษานิดนึงนะครับว่าถ้าเราเลี้ยงในนี้ในห้องเนี่ยเราควรจะทำยังไงอะไรยังไงนะครับผม แค่นั้นนะครับทุกคน มันอาจจะฟังดูเหมือนยุ่งยากครับแต่ มันไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับสิ่งที่ผมพูดมามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องให้สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะครับผมเองก็เคยเลี้ยงสัตว์ได้ไม่ดีมาก่อนนะครับผมถึงได้พูดอะไรเหล่านี้ออกมาได้นะครับศักยภาพส่วนหนึ่งวัยส่วนหนึ่งนะครับประสบการณ์ส่วนหนึ่งนะครับถ้าคุณไม่มีประสบการณ์คุณต้องทำไมครับ ดูคนอื่นนะครับดูหลายๆเรื่องอ่านในบทความนะครับดูในคลิปดูในอะไรกันว่ากันไปนะครับ แล้วก็เลือกว่าคุณจะเลี้ยงเขาแบบไหนคุณจะเลี้ยงเขาไหวไหมเขาจะเลี้ยงเขายังไงนะครับทุกคนฝากไว้ให้คิดแค่นี้ผมจะทำช่อง YouTube นี่เป็นแบบพูดคุยนะครับเหมือนไลฟ์สดนะครับจะไม่มีการตัดต่อใดๆนะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบก็คอมเมนต์กันมาได้อยากให้ผมพูดถึงเรื่องอะไรนะครับผมอาจจะพูดเรื่องเดิมซ้ำไปซ้ำมามุมเดิมกลับไปกลับมานะครับก็อย่าว่ากันนะครับทุกคนชอบเรื่องไหนอยากฟังเรื่องไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์กันมาได้นะครับตอนนี้ร้องนะครับอยากไปหาพี่นะครับอยากไปหาดอทนะครับอยากเล่นกับเขาแต่ว่ายังเด็กอยู่ นะครับยังเล่นไม่ค่อยได้นะครับดอทก็เล่นแรงเหลือเกินนะครับ อันนี้คือให้นมนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มดื้อแล้วนะครับเริ่มต้องวิ่งป้อนแล้วนะครับ ทั้งอยากเล่นทั้งอยากกินนะครับหิวก็หิว อย่างนี้นะครับ มันก็ต้องว่ากันไปครับทุกคนนะถามว่าหงุดหงิดไหมหงุดหงิดครับถามว่าเคยมีโมโหไหมโมโหครับ แต่ทำไงได้ครับ คุณเป็นคนซื้อเข้ามาเองนะคุณเป็นคนเลือกเข้ามาในชีวิตเองนะเขาไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลยฉะนั้นแล้วท่องไว้ในหัวครับ คุณเลือกเขาเข้ามาเอง คุณเลือกเขาเข้ามาเอง ฉะนั้นแล้วดูแลเขาให้ได้ครับนะครับ โอเค แค่นี้ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์กันมาได้นะครับโอ้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs>